เอ้ยนะดูหน่อย
ขายอะไร มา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 
มามามาซื้อหน่อยยายบีไปซื้อหน่อย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ซื้อซื้อซื้อ
เออ
อ่า ขอบคุณค่ะก่อนยายบีขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายคุณค่ะบาย
เออบ๊ายบาย ตอนนั้น มีตำมะฮุ่งพี่น้อง นะ ยังอ่ะ อืม อืมไป อืม เจ้าอยากไงเจ้าก็มากินรถย่าย มันก็มีอยู่หัน หุ่นเพิ่นให้ดาวเราคนขี่ให้เพิ่นให้ดาวผู้ละสิบดวงเรา ไปย้ายบริตามใจเนี่ย
เอ้ยไอ้ดึงส่งยาย
สองคนเลย ให้เขาซอยเหลือตัวเอง เอาอย่างมัน
อิ่มแล้ว
ไม่ละ
อืม
พูดกินหน่อยแต่ตำหู มันเจ้าอี้ไม่เจ้าก็ไปเอาสองให้ข่อยเนาะ
คอยกับมัน คอยกับพ่อมาคนไหนเนาะ คำว่าสั่งเจ้าขาม สั่งเจ้าขามกินกับเขา
ถ้าข่อยกินข่อยกินสิข่อยแล้วเด้อ
อืม
อืมอืม ยายเอ๊ะถอยมาดีไร เอ๊ะถอยมาถอยมาเลยถอยก็ถอยไปใกล้สีสุดเงี้ยหรอ
มันเปลี่ยนอืมกับเขา
เดี๋ยวไปเบิ้งใกล้หลายโทรทัศน์ มาพี่ออกมาไกลๆเถอะ ตามันสิบอด เฮ้ย เอา เอา มาเฮ็ดโทรศัพท์ข่อยเหรอเห็นบ่น่ะตั้งขึ้นมา
เอา เอา
อ้วนอีหลีไอ้ทิดเพชร
จอมหยุด จอมหยุด
เออนั่งอยู่พี่ละลูกนั่งอยู่ไกลๆก็ต้องไปเบิ้งไก่เออนั่งอยู่สิละลูกนั่นล่ะนั่นล่ะเบิ้งไก่ตามันสิบอดเนาะอืม เบิ้งไก่ๆ ผู้ใดเบิ้งไก่มัน ตาสิบอดมันสิบ่ได้เห็นหุงมันสิบ่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เด้
อืมอืม อืมอืม อืมให้รวมผมย่าง
อืม
หมู
อืม หยุดกินละ
เมียว เมียวเมียว
จ้า
มาเดียว
หมดแล้ว หมดแล้วกินแล้ว อีแม่อีแม่แอนมาไปลูกอ่ะ มาไป มา
ซุปเอาฟังแล้ว ซุปแบบเจียวของจ้อ
สุบไป
บ่ ซอยว่าซุปใส่หยังวะน่ะ
เอา ตะกี้แบบพริกดิบกระซุบใส่น้ำปลาแดกกระซุบใส่ผักติ้วใส่ผักหอมพุ่นแล้วเนาะ
เขาเกี่ยวบ่มีน่ะ
มันก็บ่มีแล้ว วันนี้ไปซักมาเลยตีต้มมัน
เขาก็ บ่บ่เฮ็ดหมดเด้
แล้วเราจะรู้ว่าไปกินกับป่นจะซุปยังหลายปานนั้นผู้ใดสิไปกินหลายปานนั้นจังว่าเต็มถ้วยปากว่าอยู่ เห็ดจะพันจากซี่หาดอกนี่ก็ได้หลายคือหยังเนี่ย
เด้
เอ
เอาก็ว่าเฮ็ดไว้หัวหน้ากินน้ำนั่นล่ะ
อ อืมหัวหน้าก็กินบ่หมดหลายคือหยังนี่
แต่มันว่ามันบ่มีปลาทูเนาะ
ทุกอายุคนเนาะ
ซอยว่าซุปใส่ปลาทูบ่ฮู้
มันก็ต้องใส่ผักทูใส่ผักหอมพุ่นแหล้ว ว่าจะไปซื้อให้อีกบัดตลาด
บ่หอมดอกบ่มี
ไม่ได้ซุปดอกจริง เขาตู้เย็นไม่ได้ซับเลย
ก็
ไปเช็ดกินกรุงเทพพุ่นเลย มันมันบ่มีเคียงจากแนว
อืม
เฮ็ดไปก็เสียดายของบ่บ่หมด
ไปเฮ็ดมันจะผู้ลาดด้วยผู้มีคนหลายเห็นบ่ คนหลาย รถ
ใส่ถุงยางแล้วเอาเข้าตู้เย็นรถบ่ต้องซุป เพราะว่ามีอันป่นอยู่กับปิ้งปลาแล้ว เนี่ยกับถ้านั่นจะตำมะคุ้งให้เขา ตำมะคุ้งเขาฝานเอาไหม
ตกมา ตาตา
อะไรลูก
ตาตา
อ๋อขออะไรลูก อ๋อซื้อของขายของอยู่แล้ว
กัน
อืม ขายของ
หาย
ขายของซื้อ
ตาย
อ๋อขายของเหรอคะ อืม ขายของ ซื้อของหน่อย ซื้อหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหรือยังขอบคุณค่ะอ่ะเออเออไหนของอยู่ไหนคะของ
ตาย
ของเออ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บายบาย
ย
กลับบ้านอ่า
ทำไมเดี๋ยวไว้
มาอีกแล้วเหรอ
ไง
ขายของขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สอน
อุ้ยจ่างงาม
สอน
โอ้โอ้โอ้ยมาอีกแล้วเหรอคะ
สอน
ขายของ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บา ย
อ้าว ขายของ
สอน สอน
มาขายของค่ะ โอ้ยแม่ค้าหน่อยแม่เจอะจริงจริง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  จริงนะจริงเจอะจริงจริง
เมา
ว้าวอะไรอะลูก
เมา เมา
ฮะ
เมา
เฮ้ย เฮ้ย การ์ตูนเหรอลูก
เฮ้ย
อืมการ์ตูน
ไปมาตัวตุน
ไปอยู่กับยายบีไม่ใช่
มันบบาย
สิกินนมกับนอนสองอย่าง
ไอ้คุณ
น้องเพชรอะไรนะลูก
ตะวันตวน
ขายของ ขอบคุณค่ะ
ไป
บ๊ายบาย ไอ้ไอ้
ไอ้ก่อน
ขายของอ่าซื้อหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
บา
บ๊ายบา
ย
ย
บาย
เอ้ย แม่ค้าคนสวยแม่ค้าคนสวยค่ะ
บาย ห
แม่ค้า
นู
แม่ค้า
ไป
ฮะ ฮะ
ก่อน
โอ้หอมขายของอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาขายของ
กับพี่พลอยเนี่ย
มาขายของกับพี่พลอยเร็ว
ขายของกับพี่
พี่พลอยพี่พลอยมาขายของนี่
สอน
ได้กินดีว่ากูคอยก็ได้
สอนเนี่ยไป
เออมีทั้งคนมาขายของ
จะสอน
โอ้มาขายของขอบขายของซื้อหน่อย
สอน
มาซื้อของหน่อยค่ะซื้อของตุ๊กตาหน่อยค่ะเอาตังค่ะตังตังตังค่ะตังตัง อืม
อืม
อืมอืม อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
อ
ไหนไหืนไหน
ม
ซื้อตุ๊กตาค่ะ ซื้อตุ๊กตาหน่อยค่ะอ่ะตังค่ะตังค่ะตังเอาเอาเอาเงินด้วยค่ะเอาเงินด้วยเอาตังด้วยค่ะชึบเอามือมาเอามือมาเอาเงินค่ะจึ๊บเอากำไว้ค่ะโอเค เนี่ยมือหลาเป็นยังมือก็ไหนย้ายมือก็ไหนเนี่ยมือเหล่ๆ
ครับ
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บาย
กลับก่อนนะ บ๊ายบาย
บา
บ๊ายบา
ย
ย
บาย
แล้ว ยายกินต่อก่อน อิ่มหรอกมือนี่กินเลนนี่นี่แหละ
บาย
อืม
บาย
เดี๋ยวมาค่ะมาขายของอีก แม่ค้าไปตลาดเหรอคะ แม่ค้าจะไปตลาดเหรอคะ
จะได้ไปมา
ไปซื้ออะไรคะ ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวเหรอคะ
อ้าว
อืม
ไอ้นี่ เต้า
อืมมาอีกแล้วแม่ค้ามาขายของอีกแล้ว
เต้า เต้า เอาไว้เต้า
อืม
เต้า
ขายของ ซื้อหน่อยค่ะ
บาย
นี่นะบ๊ายบาย
ปิดจมูก
ขอบคุณค่ะ
ปิดจมูก
ขอบคุณค่ะกับ ขอบคุณค่ะกับ
โอ้ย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 
อ้าวกลับบ้านแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอคะ
บาย
บ๊ายบาย ไม่ขายแล้วนะ
ไป
ไม่ขาย
ตาย
ไม่ขาย
ขาย
ไป
ขาย
เฮ้
ตา
ขาย
ย
เออดูนั่นดูนั่นเรียกยายบีเออเรียกยายบี
ตา ย
ขายอะไรคะ
ไปขายของ
ขายอะไรคะ
ไปตอนโนหน่อย
เอ้ยแล้วดูหน่อย
ขายอะไร
มา
มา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 
มามามาซื้อหน่อยยายบีไปซื้อหน่อย
ตอนกัน
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย
เออซื้อซื้อซื้อ
เออ
อ่า ขอบคุณค่าก่อนยายบีขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว
โอ้ย
มา
เอาตั้งขึ้นเลยลูกตั้งขึ้นอย่างนี้
โอ้ย
นี่เนี่ยขายของ โอ้ย
อาจารย์
ขายของ
บาย
บายไปขายของตลาดกันไป ขายของตลาดนัดกันนะ เออไปอย่างนั้นแหละไปเลย